บาดนี่มาฟังนิทานก้อม เรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยตอนจาวกัน พวกนี้ก็มีนำกันสามคนพ่อแม่ลูก โอ้ยลูกเขย ลูกสาวนั่นเพิ่นบ่กล่าวถึงฟังมาจังซี่ โอ้พ่อเฒ่ากับลูกเขยก็ไปนาน้ำกัน ยามแล้งยามหยังนี่ล่ะก่อนลงไฮ่ลงนาที่มาฮอดเดือน5เดือน6เตรียมไว้ พ่อเฒ่ากับบ่ลูกเขยไป หาเบิ่งไม้เบิ่งฟืน มาไว้แต่เฮ็ดง่อนไถเฮ็ดหากไถได้ดินเด้อซั่น พ่อเฒ่าก็สิไปเลี้ยงควายให้มื้อนี่ ตันตัวซั่น บ่ยากเด้ลูกเขยว่าพ่อเฒ่าว่า บ่มีหมู่ก็เอิ้นอีด่างนั่นไปนำท่าน ถ้าหลงป่าท่านพ่อเฒ่าว่า เฮ้ยมันบ่หลงบ่เหลงดอกพ่อเอ้ยอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์ ไปทิศมานี่ พ่อสิไปเลี้ยงควายให้ บอกลูกเขยเนาะเปลี่ยนกันมันปกติพ่อเฒ่านั้นบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้สิไปเลี้ยงควายให้ลูกเขยให้ลูกเขยไปหา ตัดไม้ตัดหยังมา มีบ่พันก็มาไว้ถ้า เฮ็ดหนังต้องแอกนี่ละทิศว่าท่าน ไปอีด่างไปนำบักทิศว่านะบอกหมา อู้ตะละหมาก็เลยโอ้ยแล่นนำก้นก้องยองก้องยอง งอกงอก ผู้พ่อเฒ่าพ่อลูกเขยไปก็ไประบาดนี่แยกย้ายกันออกจากเที่ยง มองพักมองเศร้าลูกเขยก็ไป พุ่นละดอนตะนาพุ่นละ ดอนนี่อุดมสมบูรณ์ไม่ ก็ยังมีพอได้เล่มย่ามเฮ็ดย่ามหาว่าพอได้เก็บได้แกงได้กินอยู่ พ่อเฒ่าไปอันลูกเขยไปเมื่อนั้นกะ ดอนเดียวกันละละใกล้กันนั่นละ ผู้พ่อเฒ่าก็เลี้ยงควายอยู่แถวนั่นละ ลูกเขยกับตัดไม้ขึ้น เห็นแต่ว่าเฒ่าอันจูงควายอยู่บัด ที่เฮ็ดหยังเนาะเฒ่าพ่อนี่ มันบ่แม่นซะแล้วบาดพ่อลูกเขยจอบเบิ่ง พ่อเฒ่านั้น เฮ็ดบ่ดีบ่งามแล้วเฮ้ยลูกเขยวายอยู่นะ มาสร้างเป็นแท้เนาะบาดนี่ ว่าตั้งแต่พ่อเฒ่าเด้ พ่อตาวิดหูวิดตาถอยมาไกลๆห่างๆพ่อเฒ่าแล้วก็ ปล่อยอีด่างอะแล้ว เข้าไปบังโพ้นบังอุ้มจักหน่อยก็ จอบเบิ่งลูกเขยแล้วบาดนี่คิดเอาโลดนั่นเถอะว่าลูกเขยเฮ็ดหยังพ่อเฒ่าก็ทั้งเบิ่งทั้งจมนี่แมวที่เฮ็ดหยังบาดนี่ว้ายมาสร้างเป็นแท้บาดบักทิศพะนะ โอ้ยบักจังไรไงเอ้ยพะนะว่าให้ลูกเขย พอตาลูกเขยแล้วแล้วก็ปล่อยหมาไปผู้พ่อเฒ่าเว้ยพะนะ เพราะว่ามันเป็นตะกูพะนะ ผู้ลูกเขยก็โอ้ยสบายละบาดดิ ไม่ไผหูไผเห็นดอกพะนะแยกย้ายกันไปบาดนี่ย่างไปพ้อกันบาดนี่พ่อเฒ่ากับลูกเขยบักทิด นางตรงนี้เว้ากันจะค้ำกันนะพะท่านผู้พ่อเฒ่าว่า หมูให้มึงแล้วละมื้อนี่มึงเห็นหยังมาทิดพะนะพ่อเฒ่าก็เลย แม่นหยังล่ะพ่อท่าน บักทิดมึงไม่เห็นหยังมาท่าน มึงเห็นหยังกับอีนางพะท่านพ่อเฒ่าว่าห่วยพ่อเฒ่าเห็นตัวนี่พะท่านบ่ได้เห็นหยังนะพะท่านเฒ่าพ่อเห็นอยู่ท่านพ่อเฮ้ย ก็เห็นแล้ว มึงเฮ็ดหยังลงไปทิด มันบ่แม่นโนแม่นแนวหาเฮ็ดไปทั่ว แบบนี้มึงต้องเตรียมหมูน้อยให้กูติดตองโตพะนะว้ายสร้างว่าแต่พ่อเห็นอีหลีบ่อยู่เนี่ยว้าย เห็นแล้วเนาะท่านพ่อเฒ่าว่า กูเคยฮอดแต่ว่าตกใจยิ้มเสย เรื่องหยังบาดนี้ท่านลูกก็เห็นคือกัน มึงเห็นหยังทิด <laughs> เนี่ยท่านกับอีแวนท่านกูเคยว่าเฮ้ยเอามึงเห็นอยู่บ่ทิดพะนะเฮ้ยก็เห็นเลยเนาะ บาดพ่อเฒ่าปากบ่ออก ขั้นท่านอ่านเจ้ากันพะนะพ่อเฒ่าว่าเฮ้ยบ่ได้ดอกพ่อท่านลูกเคยว่ามาบ่ได้จังไดอยู่ต่างคนต่างเอาแม่พ่อท่านเฮ้ยทั้งนั้นแล้วทั้งนี้บ่แล้วพ่อท่าน เอิดหนักแล้วบาดนี่ผู้พ่อเฒ่าบาดนี่เฮ็ดจังไดนะคิดเอ้ยพะนะเอาจังซี่ซะคิดพะนะไม่หยังอีกว่าดิพ่อต่างเพิ่งผ้าใส่กันช้าพ่อท่านผู้พ่อเฒ่าว่า เนาะทิดเนาะพะนะเอารวดพะนะ เว้าง่ายโหดลูกเคยน่ะหัวขวนอยู่บาดเดียวไอ้เอารถทิดพะนะ เอาง่ายๆพะท่าน เฮ้ยเว้าง่ายๆจังซี่แม่พะท่านป้าเมียบ้านอู้ แล้วทิดเด้อพะท่าน เมียบ้านท่านแล้วบาดเดีครับลูกเคย ใจก็บ่ดีบันไดแล้วบ่พอเฒ่าบาดเดีย่างไปนำทางก็คิด อย่าลืมสัญญาเด้อพะนะน่าพอพะท่านบ่ยากดอกพะท่าน ย่างไปข้าวเดียวก็อุ้ยทิดอย่าลืมเด็ดขาดนะคือเว้ากันนะพะท่านอย่าเด็ดขาดพะท่าน ญาติเมียแล้ว เมียบ้านเมียซองแล้วแยกย้ายกันหาเอาควายเอางัวไปแล้วผู้พ่อเฒ่าก็เลยตกค่ำแลงมาก็กินข้าวนำกันแล้วบาดนี้พ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่านี่เบิ่งต้องสิกินบ่แซ่บดอกระแวงเนี่ยจักหน่อยเยอะ เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าลูกเขย เดี๋ยวก็หน้าเมียอีกบาดนี้ นั่นไม่หยังพอท่าน อย่านะรับยิบตาใส่ลูกเขย ลูกเขยก็บ่ปากว่าติงดอกกินข้าวไปนั่นแหละผู้พ่อเฒ่าฟังซ้ำอยู่หั่นหลายญาตินะลูกเขยเว้าสู่แม่เฒ่าฟัง เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าลูกเขย <laughs> ลูกเขยสิเฮ็ดหยังก็มีตั้งแต่สิด้านแล้วนั่นมันเติมลูกเขยแอมว่าซั่นเจ็ดอย่านะ <laughs> บอกค่อยๆดอก แม่เฒ่าก็หยังวะว่านะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าลูกเขยแล้วเบิ่งหน้าหัวนี่หยังกันพ่อกับลูกนี่พะนะ พ่อเฒ่าก็มองแต่หน้าลูกเขย เฮ็ดปากมุบมุบมับมับแล้วบ่มีเสียงดอกเพิ่นส่งสัญญาณให้กันนะกินไปโดนเติบแอมพะนั้นลูกเขยฮะอย่า ลูกเขยก็บ่ปากดอก ทักอยากหัวแหน่จักหน่อย ผู้แม่ก็สงสัยอยู่ กินเข้าไปนำกันแล้วบาดนี้ กินเข้าไปนำกัน พ่อเฒ่าก็กินไป จกข้าวให้ลูกเขยพร้อมดิ คราวหนึ่งลูกเขยก็เลย แม่ แม่ พะนะ มึงอย่านะเทียด พะนะ พ่อเฒ่าก็เลย อันแม่ พะนะ ห้วย สูนแล้วบาดนี้ เฮ้ย แต่มึงยังมาน่ะเด้ พะนะ พ่อเฒ่าก็เลย ลูกเขยก็ แม่นหยังวะเด้ พะนะ เฮ้ย พะนะ แลบลิ้นแลบแล้ว แต่มันยังสีมาน่ะเด้ พะนะ พ่อเฒ่า เฮ้ย เอาจังใดอยู่นี่ทิด พะซั่น มึงก็บ่มีสัจจะลูกผู้ชายแท้ฮะ พะนะ ลุกขึ้นมานี่ เว้ากันแล้วล่ะ พะนะ เว้ากันแล้วคือบ่แล้วอยู่นี่ พะนะ เอ้า ลูกบ่ได้ว่าหยังอยู่ได้แล้ว พ่อ พะนะ บ่เว้ากูก็ฮู้อยู่ดอกท่าทางมึงก็น่ะ พะนะ กูฮู้ มึงที่ว่ากูสีควายแม่นบ่ ฮะ เจ้านี่มาไปหาสีควายเถอะฮะเอ้ย พะนะ โอ้ย บักนี่แม่งหมาพุ่น พะนะ จี้นะ อย่านะบักทิด เอาไปเอามาเถียงกันบาดนี้ พ่อน่ะควาย มึงหมาอยู่หั่นแล้ว เว้ย บาดนี้ แทนที่สิเป็นความลับ ความลับก็แตกเบิด ฮอดแต่บ่จาวกันบาดนี้ จบ นิทานก้อมโปก จะว่ากันเด้อ พิจารณาเอาพี่น้อง